สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับเมื่อคืนผลฟุตบอลโลกก็มีหลายคู่นะครับซึ่งตอนนี้เกมการแข่งขันค่อนข้างเข้มข้น ขึ้นพอสมควรนะครับมาดูผลฟุตบอลโลกกันนะครับ เมื่อคืนนะครับตูนิเซียชนะฝรั่งเศส หนึ่งศูนย์ นะครับออสเตรเลียชนะเดนมาร์ก หนึ่งศูนย์ แล้วก็โปแลนด์แพ้อาร์เจนตินา ศูนย์สอง นะครับ ส่วนซาอุดิอาระเบียแพ้เม็กซิโก หนึ่งสอง นี่เป็นผลฟุตบอลโลกเมื่อคืนนะครับคืนนี้ก็ยังมีอยู่ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะฮะสำหรับเรื่องของฟุตบอลโลก มาดูกันที่เรื่องสุขภาพนิดนึงครับคุณผู้ชมเมื่อ วันอังคารที่ผ่านมานะครับ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นลงนะครับก็มีการแถลง หนึ่งเรื่องสำคัญที่หลายคนให้ความเห็นนะครับแล้วก็รอนั่นก็คือการที่ ไทยจะเป็น พื้นที่หนึ่งสำหรับการวิจัยและก็ผลิตยารักษามะเร็งนะครับ ล่าสุดทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการชี้แจงหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นลงนะครับคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่า ไทยเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยมะเร็งในอัตราสูงและก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับต้นๆรัฐบาลไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็หาความร่วมมือกับองค์กรต่างๆเพื่อลดอัตราการป่วยและการเข้าถึงการรักษาที่ทันสมัย ตลอดจนการเสียชีวิตของคนไทยให้ได้มากที่สุดนะครับ หมายถึงลดการเสียชีวิตนะฮะโดยขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขอยู่ระหว่างดำเนินการ ความร่วมมือกับศูนย์มะเร็งแห่งชาติซึ่งเป็นโรงพยาบาลโรคมะเร็งระดับโลกภายใต้สถาบัน มะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่นนะครับ จะดำเนินการสองโครงการวิจัยต้านมะเร็งในประเทศไทย นะครับ นี่น่าสนใจพอสมควรนะครับการศึกษาวิจัยและรักษาผู้ป่วยมะเร็งผ่านระบบ telemedicine นะครับซึ่งมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาผู้ป่วยผ่านระบบทางไกลจากญี่ปุ่น และมีแพทย์ในประเทศไทยร่วมควบคุมกระบวนการรักษานะครับคุณไตรสุรีบอกว่าปัจจุบัน นะครับ เอ็น ซี ซี เอช ได้ดำเนินโครงการลักษณะเดียวกันเพื่อ ดำเนินการเก็บข้อมูลการวิจัยในหลายประเทศในเอเชียทั้งมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามสิงคโปร์ไต้หวันนะครับแต่ว่า เอ็น ซี ซี เอช ได้เลือก ให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการดำเนินการวิจัยและประเทศไทยจะเป็นฐานการผลิต ยารักษามะเร็งที่ได้จากการวิจัยเพื่อกระจายไปยังประเทศต่างๆในเอเชีย สิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชม ปัจจุบันเนี่ย เอ็น ซี ซี เอช ได้ตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อขับเคลื่อนทั้งสองโครงการที่กรุงเทพมหานครแล้วและเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้บริหารของ เอ็น ซี ซี เอช ได้เดินทางมาที่กรุงเทพ เพื่อหารือกับหน่วยงานต่างๆนะครับในกระทรวงสาธารณสุขที่สำคัญฮะ มีข่าวดีก็คือว่าที่จันทบุรีนะครับโรงพยาบาลพระปกเกล้า เป็นหนึ่ง ในสถานที่ ที่จะมีการเดินทางมาดูนะครับเพื่อจะใช้เป็นสถานที่สำหรับวิจัย และผลิตยารักษามะเร็งนี่นะฮะข่าวดีสำหรับคนไทยนะครับ เดี๋ยวพูดคุยเรื่องนี้นิดนึงฮะคุณผู้ชมกับดรนายแพทย์ธีรยุทธ นัมคณิสรณ์นะครับรองผู้อำนวยการด้านความเชี่ยวชาญระดับสูงสาขามะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้า กับความเป็นไปได้สำหรับการใช้พื้นที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นสถานที่วิจัยและผลิตยารักษามะเร็งครับตอนนี้คุณหมอโฟนินเข้ามาสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณคุณเสกสมครับ
ครับครับคุณหมอครับตอนนี้เรื่องของความร่วมมือได้รับการประสานกันยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้ได้รับการประสานจากทางสถานทูตของญี่ปุ่นนะครับ ให้ ว่าเขาจะมาลงพื้นที่นะครับ ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ
หลักๆนี่จะมาดูเรื่องอะไรบ้างครับคุณหมอฮะ
ครับ คือต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นโรงพยาบาล ศูนย์ที่อยู่ในภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยทางคลินิกนะครับ มาได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์วิจัยทางคลินิกนะครับ ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราจัดตั้งเป็นลำดับที่เจ็ดของประเทศนะครับ สอดคล้องกับชื่อของรัชกาลที่เจ็ดโรงพยาบาลพระปกเกล้าพอดีเลยนะครับ ก็เราก็มีการทำทำการศึกษาวิจัยต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะรวมวิจัยงานทางด้านมะเร็งนะครับ เป็น งานวิจัยที่เราทำนำร่องมานะครับ ประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้วนะครับร่วมกับทางภาครัฐบาลนะครับแล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับซึ่งเราได้ได้ทำมานะครับ
ครับคือคือหมายความว่าก่อนหน้านี้เราเราทำมาเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับมะเร็งที่จะมีการศึกษาวิจัยค้นคว้าอะไรกันต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับซึ่งคุณหมอภาสกรบัญชัยจิรบุญนะครับก็ได้ดูแลทางศูนย์นี้อยู่นะครับแล้วก็เราก็มีงานวิจัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดเราก็มีงานวิจัยทางด้าน วัคซีนนะครับป้องกันโควิดนะครับกับผู้ป่วยมะเร็งเราก็มีการทำอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับซึ่งงานวิจัยก็ได้รับการตีพิมพ์ไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีพื้นฐานของ ศูนย์วิจัยทางคลินิกนะครับที่เกิดขึ้น
อืม
มาแล้วเราก็ได้ดำเนินการมามาเป็นระยะนะครับสัก สี่ห้า ปีแล้วนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่าก็เรามีความพร้อมนะครับทั้งในด้าน
ครับ
สถานที่นะครับบุคลากรนะครับแล้วก็ผู้ป่วยนะครับในการที่จะร่วม เข้าทำการศึกษา วิจัยนะครับในหลายๆโรครวมทั้งถึงทางด้านโรคมะเร็งนะครับว่า โรคนี้เนี่ยมันก็มีการรักษาซึ่งอาจจะมีการ รักษาที่จำกัดในบางบางมะเร็งและบางโรคนะครับเพราะนั้นก็จะมีพื้นที่สำหรับให้ทำวิจัยนะครับก็จะเพิ่มโอกาสในการ เข้าถึงการรักษาสมัยใหม่นะครับของทางด้านโรคมะเร็งครับ
ครับ ครับคุณหมอฮะขอเป็นความรู้นิดนึงฮะในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่เราศึกษาค้นคว้าวิจัยเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ยฮะมีมีโครงการวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์มากน้อยแค่ไหนแล้วแล้วแล้วสิ่งที่เราพบได้หรือว่าเป็นข้อสังเกตจากการวิจัยมีอะไรมีอะไรบ้างไหมฮะ
ครับผมก็ งานที่เราตีพิมพ์อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของงานวิจัยทางด้านเรื่องของวัคซีนที่เราใช้ฉีดในผู้ป่วยมะเร็งนะครับก็
ครับ
จากงานวิจัยก็พบว่าในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยภูมิคุ้มกันขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นก็นำมาซึ่ง แนวนโยบายในการฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยการการฉีดวัคซีนในตอนนั้นเรายังอยู่เข็มหนึ่งเข็มสองกันอยู่เลยนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยมองว่าผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเนื่องจากภูมิคุ้มกันเขาไม่ค่อยดีนะครับก็จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อเป็นเข็มกระตุ้นให้ให้กับผู้ป่วยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนงานวิจัยอื่นๆก็จะเป็นการรักษาวิจัยแนวใหม่ๆนะครับในมะเร็งบางชนิดนะครับเช่นในมะเร็งปอดนะครับก็จะมีการวิจัยนะครับซึ่งเราจะเป็นการรักษาโดยการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับในการรักษาโรคมะเร็งปอดซึ่ง
อืม
การรักษาแบบนี้เนี่ยเรา ส่วนใหญ่แล้วประชาชนยังอาจจะยังไม่เข้าถึงเนื่องจากว่ามันมีราคาแพงนะครับซึ่ง
อืม
การทำวิจัยนี่ก็จะทำให้ผู้ป่วยบางส่วนเนี่ยได้เข้าถึงการรักษาที่ที่ทันสมัยนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องโควิดนิดหนึ่งที่ที่คุณหมอบอกว่าเป็นโครงการวิจัยจนมานำมาสู่การเสนอให้มีการฉีดเข็มกระตุ้นอันที่สามเนี่ยอันนี้ก็คือมาจากมาจากโครงการนี้เลยใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ครับก็คงจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งในหลายๆงานวิจัยนะครับที่ทำมาในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นมีงานวิจัยทางด้านทางคลินิกออกมาเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยมากมายหลายที่ครับเราก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ตอกย้ำว่าจำเป็นต้องมีการฉีดเข็มกระตุ้นในผู้ป่วยมะเร็งครับ
ครับคุณหมอฮะในเอเชียนะครับมีหลายประเทศไหมครับที่เขาสามารถวิจัยแล้วก็เป็นสถานที่ผลิต ยารักษามะเร็งเองได้
ครับ ในประเทศไทยในในเอเชียเนี่ยก็จะมีหลายหลายหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยนะครับมาเลเซียนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยแล้วก็สามารถที่จะผลิตยาที่จะมาใช้รักษาโรคได้นะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลที่ออกมาเป็นระยะครับ
ครับ อย่างกรณีที่ญี่ปุ่นเลือกเลือกเราเป็นสถานที่วิจัยค้นคว้าแล้วก็อาจจะใช้เป็นสถานที่ผลิตอันนี้อันนี้บ่งบอกอะไรได้มั้งฮะคุณหมอฮะ
ผมผมก็คิดว่าหนึ่งเขาคงจะเนื่องจากว่าการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยมีการพบ พบในจำนวนที่ไม่เยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีความหลากหลายในพื้นที่นะครับ
ครับ
ว่าหายากถ้าเขาจะใช้ที่ของเขาที่เดียวเพื่อให้งานวิจัย
อืม
มันเสร็จเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้ พื้นที่ส่วนอื่นนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ป่วยเนี่ยมากขึ้นแล้วก็งานวิจัยได้จบเร็วนะครับ
ครับ
ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่นนะครับเหมือนเราเป็นคนเอเชียมีลักษณะพื้นลักษณะ คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อทำงานวิจัยในคนไทยหรือใน ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับคุณหมอให้อย่างอย่างของประเทศไทยอย่างภาคตะวันออกที่เราศึกษาค้นคว้าวิจัยมาก่อนหน้านี้ครับมะเร็งส่วนใหญ่จะเป็นเป็นมะเร็งแบบไหนฮะคุณหมอครับ
ครับในสำหรับในภาคตะวันออกนะครับก็แบ่งเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับในในในผู้ชายก็จะเป็นมามะเร็งตับนะครับแล้วก็
อืม
มะเร็งปอดนะครับในส่วนในผู้หญิงนะครับก็จะเป็นมะเร็ง เต้านมนะครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกครับ
ครับ วันที่
ครับอันนี้จะเป็นเป็นลำดับต้นๆของทั้งชายและหญิงครับ
ครับวันวันที่สิบห้าจะจะทางสถานทูตญี่ปุ่นจะพร้อมเจ้าหน้าที่จะลงมาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็ทางทางโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับท่านผู้อำนวยการนะครับธีรพงษ์สุนาคเองท่านก็ ให้ทาง เรานะครับเตรียมการอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งสองทางนะครับหนึ่ง ทางสถานทูตญี่ปุ่นนะครับก็จะนำทีม ผู้ที่จะมาทำวิจัยมาพูดคุยนะครับก็คงจะ ให้ข้อมูลของเขากับเราเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันนะครับเขาก็จะมาดูเรานะครับว่าของเราเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะเป็นศูนย์ในการทำวิจัยในอนาคตหรือไม่ครับ
ครับคุณหมอมีคำแนะนำสำหรับประชาชนไหมครับเพราะว่าหลายคนเองอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยผมไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ว่า บางคนเนี่ยกลัวว่าจะเป็นมะเร็งแล้วมันรักษาไม่ได้นะอะไรไม่ได้นะบางคนถึงขนาดจะกินอะไรต้องระวังเพราะว่ากลัวมันจะกระทบไปลามไปถึงมะเร็งอะไรคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมฮะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นความรอบรู้ของประชาชนหรือ health literacy ของประชาชนนะครับเราก็คิดว่าถ้า ประชาชนเนี่ย เป็นโรคมะเร็งแล้วก็มา เราไม่อยากเขาเป็นนะครับ
ครับ
ถ้าเขาเริ่มเป็นเนี่ยเขาอาจจะต้องมาทำการ มารีบมาพบแพทย์แล้วก็รักษาตั้งแต่ต้นมือนะครับเราอยากเห็นผู้ป่วยในกลุ่มนี้มากขึ้นว่าสามารถรักษาโดยการผ่าตัดแล้วก็หายขาดไปเลยโดยไม่ต้องทำการรักษาด้วยวิธีอื่นนะครับแต่หากเขาจำเป็นจะต้องมีการรักษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้แสงการให้ยาเคมีบำบัดนะครับหรือว่าการใช้ยาต้านฮอร์โมนนะครับหรือการใช้รังสีรักษาร่วมเนี่ยที่มาใช้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็เข้าถึงการรักษาเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมว่า ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลประชาชนได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งมะเร็งบางชนิดเนี่ยมีความก้าวหน้ามาเยอะนะครับเช่นมะเร็งปอดเนี่ย ในปัจจุบันโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับก็ใช้การแพทย์แม่นยำหรือ precision medicine นะครับโดยใช้การรักษาแบบพุ่งเป้าในในผู้ป่วยมะเร็งปอดที่ไม่สามารถผ่าตัดได้แล้วเราก็มาทำการตรวจนะครับแล้วก็ทำการรักษาโดยใช้ยาพุ่งเป้าซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกสิทธิ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สิทธิ์ สามสิบบาทนะครับประกันสังคมข้าราชการนะครับเป็นต้นนะครับ
ครับคุณหมอฮะขอเป็นความรู้นิดหนึ่งสมมุตินะครับหรือว่าถ้าเราได้เป็นศูนย์วิจัยและรวมไปถึงเป็นสถานที่ผลิตยาเนี่ยครับอนาคตเรื่องของสมมติคนที่เป็นโรคมะเร็งและต้องใช้ยาที่ผลิตในประเทศไทยอันนี้อันนี้จะค่าใช้จ่ายจะลดลงหรือว่าจะยังไงไหมฮะ
ก็แน่นอนครับถ้าเกิดมีตัวยาที่ในใช้รักษามะเร็งเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ยาจะถูกลงเยอะนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งปอดนะเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ยาเคมีบำบัดนะครับสมัย ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย ต้องใช้เงินถึง หกหมื่น บาทนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราใช้เงินประมาณไม่ถึง หกพัน บาทก็รักษาได้แล้วนะครับ
อืม
ส่วน การลักษณะของงานทางด้านนี้ก็ ก็จะทำให้ เราเราสามารถที่จะผลิตยาใหม่ๆมาใช้ในการรักษาโรคได้ได้เพิ่มเติมขึ้นครับ
ครับคุณหมออยากจะฝากคำแนะนำอะไรกับคุณผู้ชมไหมครับเพราะว่าหลายคนก็ก็ใจจดใจจ่อเหมือนกันว่าถ้าถ้ามีสถานที่ผลิตยารักษามะเร็งในไทยเนี่ยน่าจะทำให้ให้คนไทยอุ่นใจมากขึ้นนะ
ครับผมเราก็อยากเห็นความร่วมมือนะครับระหว่าง ทางภาคภาครัฐบาลนะครับภาคเอกชนนะครับเราก็ยิ่งตอนนี้มันเป็นความร่วมมือระดับประเทศนะครับเราจะเห็นความร่วมมือนั้นเกิดขึ้นนะครับเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับจะจะเป็นสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งเขามองอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่าเราในฐานะที่เป็น คุณหมอแล้วก็
ครับ
ผู้ที่รักษาพยาบาลในพื้นที่เนี่ยเราก็จะเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับแล้วเราถ้าเราเห็นว่าช่องทางไหนที่จะเป็นประโยชน์สำหรับ ประเทศไทยสำหรับคนไทยนะครับเราก็คิดว่าช่องทางนั้นเราก็คงจะ นำมาซึ่ง แนวแนวคิดแล้วก็องค์ความรู้แล้วก็ในใช้ในการรักษาโรคหรือว่าผลิตยาในอนาคตครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าขออนุญาตติดตามเป็นระยะนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับจากคุณหมอนะดรนายแพทย์ธีรยุทธ นัมคณิสรณ์นะครับรองผู้อำนวยการด้านความเชี่ยวชาญระดับสูง สาขามะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าครับเดี๋ยวอดใจรอนะฮะคุณผู้ชมเรื่องของศูนย์วิจัยแล้วก็สถานที่สำหรับใช้ผลิตยารักษามะเร็งนะครับ โรงพยาบาลพระปกเกล้าก็เป็นหนึ่งใน ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นเลือกนะครับเดี๋ยวรอดู สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับคณะจากทางสถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจะมาประชุม แล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับอันไหนทำได้บ้างอันไหนข้อตกลงเป็นยังไงนะครับแต่ว่า อย่างน้อยๆนะครับคุณผู้ชมเราได้เห็นความร่วมมือเกิดขึ้นแล้วนะครับระหว่างทางรัฐบาลญี่ปุ่นกับทางไทยนะฮะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดขึ้นจริง เป็นไปได้จริงตามที่มีการ คาดการณ์กันนะครับก็อย่างที่คุณหมอบอกไปคือเดิมเนี่ย มะเร็งบางชนิดนะครับที่เราเคยใช้เงินรักษา หกหมื่น บาท ตอนนี้เราใช้ หกพัน บาท แล้วถ้าศูนย์วิจัยนี้ ไปจนถึงเป็นสถานที่ผลิตยายารักษามะเร็งบางชนิดนะครับเกิดขึ้นจริงนะครับแน่นอนคนไทยก็ จะเข้าถึงเรื่องของการรักษาหรือว่าระบบ ประกันสุขภาพ ถูกลงนะครับเดี๋ยวรอดูความก้าวหน้านะครับเราจะติดตามมาเป็นระยะระยะนะครับ มาดูกันที่นายกนิดหนึ่งฮะเมื่อวานไปเชียงรายนะครับก็ไปดูความเป็นอยู่ของเกษตรกรแต่ว่าที่สำคัญฮะคุณผู้ชม ไปดูเรื่องข้าวรักโลก ข้าวรักโลกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้น ครั้งแรกที่กำแพงเพชรนะครับโดยคุณสานิตนะครับ จิตตานุพงศ์ กลุ่มนี้นะครับจะเป็นการรณรงค์ในการปลูกข้าวคล้ายๆกับข้าวอินทรีย์นะฮะคือเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยชาวนาจะทำนาแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ใช้สารเคมีเป็นหลักแต่ว่า กลุ่มนี้นะฮะก็แยกตัวออกมาเริ่มที่กำแพงเพชรแล้วก็ขยายไปในพื้นที่ ภาคเหนือนะครับ หลักก็คือการปลูกข้าวปลอดสารพิษนะฮะแล้วที่สำคัญคือใช้การรวมกลุ่มกัน ข้าวในลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการนะครับ เพราะว่าเรื่องของระบบสุขภาพฮะคุณผู้ชม ถูกพูดถึงกันมาก การบริโภค อาหารการบริโภค อะไรก็แล้วแต่เข้าไปนะครับถ้ามี สารเคมีปนไปเนี่ยมันก็ หลายคนกังวลนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยที่รวมกันก็คือลักษณะของข้าวปลอดสารเลยนะฮะ อันนี้น่าสนใจนะครับเมื่อวานนายกรัฐมนตรีไปที่เชียงรายก็ถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องอีกพื้นที่หนึ่ง นะครับ โอ้อันนี้ผมเคยคุยกับคุณสานิตนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ย ข้าวในลักษณะนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับที่ถามหาคนต่างประเทศก็ถามหา อย่างที่กำแพงเพชรเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วขายนะครับมีผู้รับซื้อส่งออกด้วย นะฮะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มของคุณสุเทพนะครับสุเทพคงมากไปรณรงค์ ทำข้าวปลอดสารกันที่อีสานฮะกลุ่มนี้กลายเป็นว่า ก็ไปได้สวย นะฮะสำหรับการส่งออกข้าวปลอดสาร เพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นสองกลุ่มนะฮะที่หยิบยกตัวอย่างออกมา ชาวนาเองต้องลองเปลี่ยนนะครับในเมื่อทำนาแล้วใช้สารเคมีแน่นอนว่าตอนนี้ปุ๋ยยามันแพงนะครับทำยังไงที่จะลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดลองดูนะฮะเนี่ยแบบนี้ครับข้าวรักโลกฮะ ลองศึกษาดูนะครับ จะช่วยลดค่าปัจจัยการผลิตได้เยอะมาก นะฮะแล้วที่สำคัญแรกๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เห็นผลดีแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้า ทำไปเรื่อยๆแบบกลุ่มนี้นะครับซึ่งเขาไม่ได้ทำแปลงเดียวนะฮะเขารวมกันเป็นกลุ่ม จังหวัดหนึ่งอาจจะมีสองกลุ่มสามกลุ่มรวมกันประมาณ ห้าพัน หกพัน ไร่นะครับ แต่ว่าถ้ารวมกันในหลายๆจังหวัดและเป็นเครือข่ายคุณผู้ชมมันจะมีข้าว ส่งจำหน่ายให้กับผู้ที่ต้องการนะครับ อันนี้เป็นโอกาสช่องทางหนึ่งนะฮะลดปัจจัยการผลิตได้เยอะนะครับ ปุ๋ยยาแพงตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเนี่ยแหละฮะเราลองปรับเปลี่ยน ที่ตัวเราก่อนนะครับลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะครับ ถ้ายังปรับลดค่าปุ๋ยยาไม่ได้ก็เอาเนี้ยลองดูก่อนนะฮะแล้วก็จับกลุ่มกัน นะครับ รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเป็นเกษตรแปลงใหญ่ถ้าทำน้อยๆมันอาจจะไม่คุ้มแต่ถ้าทำมากๆในลักษณะการรวมกลุ่มคุ้มแน่นอนนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่ผล สำเร็จออกมาแล้วข้าวรักโลก นะครับกลุ่มของคุณสานิตจิตานุพงศ์นะฮะ ต้นแบบอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วตอนนี้ไปเริ่มที่เชียงราย ก็ดีใจกับชาวนานะครับตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อนฮะ จะรอใครช่วยไม่ได้นะครับ มาดูกันที่เรื่องการท่องเที่ยวนิดนึงฮะคุณผู้ชมหลังโควิดซาก็หลายจังหวัดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเยอะมาก พัทยาถือว่าช่วงนี้คึกคักนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า จากเทศกาลพลุพัทยามาเสร็จก็มานี่เลยฮะเปิดฤดูการท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัว อันนี้เป็นงานที่ททท.จัดขึ้นนะครับ งานนี้นะครับทางททท.พัทยานะครับก็จัดขึ้นที่ โรงแรมราวินทราบีชรีสอร์ทแอนด์สปาที่สัตหีบนะครับ ก็มีทาง คุณอโนมาวงใหญ่ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา แล้วก็ ปลัดเมืองพัทยารวมถึงภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่พัทยาร่วมกันแถลงข่าว กิจกรรมนี้ก็คือ Fresh Up ชลบุรี Family Destination นะครับ ก็เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์การท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เป็นการมอบความสุขส่งท้ายปีเก่า ซึ่ง ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่พัทยาก็จะจัดกิจกรรมด้วยนะฮะแล้วก็คาดว่าคนจะมาเยอะผอ.ททท.สำนักงานพัทยาบอกว่าตอนนี้เนี่ยร่วมกับพันธมิตรนะครับในพื้นที่ชลบุรีจัดโปรโมชั่นความสุขส่งท้ายปี Fresh Up ชลบุรี Family Destination ภายใต้แนวคิด Fresh Up ชลบุรีมาเที่ยวนี้ต้อง Fresh Up ยิ่งกว่าเดิมนี่เป็นไงฮะชื่อก็น่าไป สถานที่ก็น่าไปนะครับจะเป็นการจัดโปรโมชั่นพิเศษห้องพัก ส่วนลดแหล่งท่องเที่ยว ผนวกกับกิจกรรมเสริมสำหรับครอบครัว นี่เอาใจคนที่มีครอบครัวโดยเฉพาะนะฮะแต่ว่าคนไม่มีครอบครัวก็ไปได้นะฮะ จะมีการซื้อห้องพักรับฟรีบัตรเข้าสวนน้ำ สนุกกับแหล่งท่องเที่ยวราคาพิเศษนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมด้านอาหารกิจกรรมอีกมากมายในช่วงฤดูการท่องเที่ยวห่วงระหว่างหนึ่งธันวาคม หกสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวนะครับคุณผู้ชม ก็จะมาเที่ยวได้แบบสบายใจที่สำคัญกระตุ้นการเดินทางการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้มาเที่ยวที่ชลบุรีมากขึ้น เดิมเนี่ย นะครับ เดิมเนี่ยเรื่องของ เอ่อการท่องเที่ยวที่ชลบุรีเนี่ย มีมากอยู่แล้วแต่พอจัดกิจกรรมนี้ไปอีกก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มครอบครัวนะครับมาเที่ยวกันแบบครอบครัวมาที่ชลบุรีอันนี้ก็จะเป็นการดึงคนกลุ่มนี้ให้เข้ามาอีก นะครับคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มครอบครัวเนี่ยเดินทางเข้ามาประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับ ครอบครัว และคาดว่าก็จะมีเงินหมุนเวียนประมาณสักสิบล้านบาทนะครับอันนี้เป็นสิ่งคาดการณ์นะครับ ก็นี่แหละฮะคุณผู้ชมคือปกติ หนุ่มสาววัยรุ่นก็จะไปเที่ยวเป็นกลุ่มเที่ยวเดียวๆนะครับแต่ว่าอันนี้เอาใจคนที่มีครอบครัวฮะก็ดึงมาเที่ยวทททแบบนี้ฮะจะ ดึงมาเที่ยวที่พัทยาแบบนี้ฮะโดยทททพัทยานะครับร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรก็จัดกิจกรรมอุ่นใจลองไปดูนะฮะ ที่ พัทยาครับขยับมาที่จันทบุรีนิดหนึ่งอ่าเรามีคลิปมาให้ดูแล้วฮะนกกระรางหัวงอกครับคุณผู้ชม หลังจากก่อนหน้านี้เรานำเสนอภาพนิ่งนี่เป็นนกกระรางหัวงอกหมู่แปดครับ นี่ ที่แก่งหางแมวนะครับ เป็นไงฮะ ดูนี่ฮะตั้งไว้เฉยๆนะฮะกล้อง ดูเชื่องไม่เชื่องครับ แล้วไม่ค่อยกลัวคนนะฮะคุณผู้ชมนี่เขาเอา ปลายข้าว ไปโปรยไว้จะมาทุกเช้ากับตอนเที่ยงๆแล้วมาเป็นฝูงแบบนี้ฮะฝูงหนึ่งก็สิบ ยี่สิบแล้วแต่ ฝูงเล็กฝูงใหญ่ แต่นกกระรางหัวงอกอย่างที่บอกไป จะมา กันเป็นฝูงหากินกันเป็นฝูงนะครับอันนี้พบที่แก่งหางแมว นะครับแถวพะวา นี่ น่าสนใจนะครับใครที่ชอบธรรมชาติไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะจันทบุรีครบครับทะเลภูเขา เราและเธอนี่ฮะ มีนกด้วย นะครับลองไปดูนะฮะหาดูกันได้ หายากนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครพบมากนักสำหรับนกกระรางหัวงอก ที่สำคัญคือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับคุณผู้ชม ดูได้อย่าไปทำร้ายมันนะฮะไม่ต้องจับมันมาเลี้ยงครับ ให้มันอยู่ตามธรรมชาติหากินตามธรรมชาตินะครับ อย่างน้อยๆก็อยู่ในพื้นที่สร้าง ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยฮะ นี่ใครอยากดูนกมาที่นี่เลยนะครับ ได้ดูทั้งนกและได้ดูทั้งช้างกลางคืนไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ช้างลงมา หากินนอกพื้นที่ป่าเยอะนะครับแถวแก่งหางแมวนะฮะ ก็ฝากกันไว้นะฮะไปดูกันได้ที่แก่งหางแมวนะครับสำหรับนกกระรางหัวงอกตอบให้เคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนูมีเพื่อนคนหนึ่ง เราสนิทกันมาก มันเป็นคนหน้าตาดี ชอบทำตลกให้ดู